ยายา ยาหอมทั้งห้า หนึ่งในโกฏหอมทั้งห้าเนี่ย เพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือเกสรดอกไม้ไงเกสรที่ผึ้งมันไปกิน นี่แหละเรียกว่าการตั้งตนไว้ชอบเว้นจากคนพาล คบคนดี เว้นจากคนพาลคบคนดี ข้อที่ห้า บุพเพจกตะปุญญาตาจักข้อที่ห้าข้อที่สี่ บุพเพจกตะปุญญาตา การได้สั่งสมบุญมาแต่ปุเรตชาติ อันนี้แหละสำคัญ อาตมาว่าโยมทุกคนเนี่ยนะ ปลัดสุรเชษฐ์เกิดอยู่พิจิตร ทำงานอยู่พิจิตรมีพระพุทธศาสนาใกล้ วัดหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน โยมนั่นอยู่อเมริกาบ้านอยู่กรุงเทพ มาทำบุญสร้างกุศล ยังทะลุมาถึงลำพูน โยมนี่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ประดิษฐ์ประดิษฐ์พร อยู่ลพบุรีอยู่วิไลการเกษตรมาลำพูน โยมนี่อยู่ชลบุรี อุตส่าห์มาทั้งคณะปทุมธานีโน่นโน่นพิจิตรเลยก็มานี่ไง เรามานั่งนึกโอ้คนเรานี่ ถ้าไม่มีบุญเก่าสืบมา ติดต่อมาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย บุญนี่มันชักนำให้เรามา อยู่ ที่ไหนที่ไหน จะไกลจะใกล้ก็มาสั่งสมเอาบุญ มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดว่าเออ คนเรานี่เนาะ บุญที่ได้สร้างมาเนี่ยดีที่เราไม่ได้ไปเกิด อยู่ในประเทศที่ไม่มีพระพุทธศาสนา ดีที่เราไม่ได้ไปเกิดในดินแดนที่ไกลห่างจากศาสนา เป็นคนป่าคนดอยคนที่ไม่รู้จักศีลธรรม ไม่อยู่ในประเทศที่ ท่านคนผู้มีปัญญาปฏิรูปประเทศแล้ว ไม่ได้อยู่ในการคบ ไม่ คนนั้น อะไร คน ประพฤติ ดี ง่าย เราดูประเทศอเมริกาอังกฤษตอนเนี้ยเศรษฐกิจมันทรุดใช่ไหม โยมลองคิดดูไม่มีศีลธรรมอย่างเดียว ไม่มีศีลธรรมอยากจะไปปล้นเขาอะตอนเนี้ย นัดกันเลย วัยรุ่น สามสิบสี่สิบเอาร้านนี้นะ พากันไปเอาค้อนไปไปทุบกระจกเขาเอาเพชรเอาพลอยเอาทรัพย์สินเขาหนีไป หนีแล้วก็ หายจ้อยเลยนี่ไง ความประพฤติที่ไม่มีศีลธรรม มันไม่ได้ห้ามจิตใจใช่ไหม มันอยากจะได้ของเขา ไม่ทำงานวัยรุ่นน่ะ ไปตีไปทุบกฎหมายก็ทำอะไรไม่ได้เห็นไหม กฎหมายแรงที่สุดเห็นไหมที่เขาว่า อยู่ด้วยกฎหมายกฎหมายถ้ามันไม่พัฒนาจิตวิญญาณมันเป็นไปไม่ได้หรอก เนี่ยโยม อยู่แคลิฟอร์เนียก็รู้ดีใช่ไหมอเมริกาไปทุบเอาของเขาเยอะแยะไปหมดเห็นไหม เห็นไหม นี่แหละแคลิฟอร์เนียก็ตัวร้ายเลยแหละ ลอสแองเจลิสพวกเนี้ย ร้ายเลยแหละอยากจะได้เขาไปทุบเอาทันทีเลยปล้นนั่นแหละ แล้วทีนี้ถ้ามันเป็นพฤติกรรมอย่างนี้เยอะๆล่ะแล้วคนจะอยู่สุขไหมล่ะกฎหมายถึงจะแรงจับไปดิ มันต้องบอกจับไปสิเอาเข้าคุกไปเยอะๆขังได้แต่กายมันออกมามันเอาอีกเห็นไหม มันสู้ศีลธรรมไม่ได้ คนถ้ามันมีศีลธรรมมันบังคับกันที่ใจแล้วนะ มันคบสัตบุรุษนะ มันมันปฏิรูปมันอยู่ในประเทศที่อย่างบ้านเราเนี่ยมีศาสนาใช่ไหม นี่คือประเทศที่ปฏิรูปแล้วมีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติเห็นไหม ประเทศที่ปฏิรูปแล้วเป็นประเทศที่ดีแล้ว ถึงอเมริกาเนี่ยเขาจะปฏิรูปเป็น ประเทศที่เจริญแล้วแต่ว่า จิตวิญญาณน่ะ มันห้ามคนทำชั่วมันห้ามได้ไหม อย่างน้อยที่สุดเนี่ย เราในประเทศไทยเนี่ยอย่างน้อยที่สุดยังให้โอกาสเนี่ย ยังให้โอกาสแก่คนทำผิดให้กลับมาแก้ตัวเหมือนทุกที่แหละแต่ของเรานี่จะดีกว่าเพราะว่าสามัญสำนึกมันมีพระพุทธศาสนา อาตมาเคยไปเทศในคุกในตารางก็เห็นแล้ว บอกอย่างเงี้ยบอกให้ทุกคนว่า ขอให้เลิก เมื่อเราได้บทเรียนอันนี้แล้วอยู่ในคุกไม่ใช่สบาย อยู่ในคุกไม่ใช่สบาย เราออกไปแล้วเราไปปรับตัวใหม่เราก็สิบนิ้วเขาก็สิบนิ้วเราก็สองตีนสองเท้าเราก็ ใช้ชีวิตต่อสู้ก็เหมือนคนอื่นบ้างสิอย่างเงี้ยอย่าไปเอาเปรียบเขา เพราะนั้นน่ะคนที่ออกมาจากคุกจากตารางก็ได้ศีลธรรม ประเทศที่มี การได้พัฒนา โดยการเอาศีลธรรมเข้ามาพัฒนาประเทศทุกวันเนี่ย ถ้าลองไม่มีหลักธรรมแบบนี้ไม่มีพระที่จะชี้บอกแบบนี้นะอาตมาว่า พูดโดยเฉพาะพระพุทธศาสนามันจะตกต่ำไปกว่านี้เยอะแต่ที่นี่ทุกวันเนี่ยอย่างโยมที่มากันเนี่ย มาเพราะว่าได้เห็นอาตมาเทศ นี่ไงไปพวกที่เขาทำอะไรเนี่ยเนี่ย ไอ้พวกที่เขามาทำที่อาตมาเทศเนี่ย อาตมาก็ว่าเออเอาไปไปเผยแผ่ไปเลย ให้คนห้ามใจเนี่ยมั่งให้อายชั่วกลัวบาปกันมั่งเนี่ยไง เมื่ออายชั่วเนี่ย กลัวบาปเนี่ยคนเรามันมีหิริโอตตัปปะเห็นไหม แล้วก็เป็นทรัพย์ภายในแล้ว มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นทรัพย์ข้อที่หนึ่ง มีศีล ปฏิบัติควบคุมไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดในกามไม่กล่าวเท็จไม่ดื่มกินสุราไม่ไรนี่ข้อที่สอง อายชั่วหิริ มีความอายต่อความชั่วไม่กล้าทำความชั่วโอตปะกลัวต่อบาป นรกมีสวรรค์มี อ่ะ กลัวต่อบาปอย่างคนที่ อย่างต่างประเทศเขาไม่กลัวแล้ว เขาบอกว่า เวลาทำผิดมาไปขอโทษกับพระเจ้าพระเจ้าก็ ล้างบาปให้อย่างเงี้ยโยมว่ามันเป็นไปได้ไหมมันคนละเรื่องแล้วมันใช่ไม่ได้หรอก พุทธศาสนานี่สอนให้เราทำ ไม่ใช่อ้อนวอนไม่ให้ไม่ให้เราไปอ้อนวอนขอเอาไม่ได้หรอกต้องทำเอง แล้วทีนี้ เราเนี่ยอยู่ในประเทศที่สมควรแล้วมีสัตบุรุษแล้ว เรามี การตั้งตนไว้ชอบข้อศีลเรามี แล้วผลที่สุดเราก็ได้ใช้ชีวิต มีบุญเก่า พ่อเราปู่เราย่าเรา บ้านตำบลอำเภอมีวัด มีศาสนา นี่ไง บุพเพจกตะบุญญาตาถึงมาเกิดอยู่ในเมืองไทย อยู่ที่ไหนก็ได้นี่เห็นไหมทุกจังหวัดมารวมกันที่นี่ เพราะอะไรเพราะบุญเนี่ย บุญเนี่ยบุญนี่ส่งมาไง บุญส่งมาให้มาพบกันให้มาทำมาสร้างบุญต่อ มาเสริมบุญต่อไม่ให้ เราละทิ้งจากบุญไม่ให้ไม่ห่างไกลจากบุญและที่ประเทศอื่นมีเลยไหมล่ะ ประเทศที่เขาไม่ได้ปฏิรูปเขาไม่มีมาฟังเทศแบบนี้หรอก เขาไม่มีเขาไม่มี นั่นแหละเขาก็เข้าคับเข้าบาร์กินลำ เต้นสนุกสนานร้องเพลงเขาไปอย่างนั้น แต่ศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาของคนมีปัญญา นี่ไงเรามาวัดบุญเรามีแล้ว เราถึงได้ฝึกฝนถ้า ถ้าสมมติว่า คนในโลกเนี่ย พุทธเจ้าตรัสไว้ถึงสี่ประเภทใช่ไหม อุคติตันยูประเภทแรกคนฉลาด ฟังธรรมรู้เรื่องเหมือนดอกบัวพ้นน้ำ คนประเภทที่สองวิปจิตัญญู ปิ่มปิ่มน้ำรอบาน คนประเภทที่สามนัยยะ จมอยู่ในน้ำเกือบโผล่แล้ว แต่ปทะปรมะเนี่ย พวกที่อยู่ต่ำสุด โผล่โคลนขึ้นมาเนี่ย เต่าเอ้ยปลาเอ้ยจะกินมันจะเน่าเนี่ยมันมันมีสิทธิ์เน่ามันมีสิทธิ์เน่า เพราะว่าปลาเออปลาเต่ามันจะกัดกินได้ ประเภทเนี่ยมันเยอะ ประเภทปทะปรมะเนี่ยคือไม่เอาศีลไม่เอาธรรมนี่แหละ ถ้าสมมติอ่ะญาติโยมลองคิดนะ ถ้าในโลกเนี่ยลองคิดประเทศไหน ที่ไม่มีศีลธรรม เขาไม่เอามีศาสนาเลยก็ได้บางประเทศ อย่าง เกาหลีเหนือเขาไม่มีประเทศไม่มีศาสนาโยมไม่คิดดูดิ เขาไม่มีศาสนาอะไรเลยสักอย่าง เอากฎหมายว่า แล้วทีนี้ ด้านจิตวิญญาณนะ ด้านจิตวิญญาณมันจะพัฒนาได้ยังไง เขาเอาแต่รูปอะ เอาแต่ แต่ลักษณะของคนรูปร่างของคนอะ ก็แค่พระพุทธเจ้าก็บอกแค่เกิดแก่เจ็บตายก็เป็นสัตว์มนุษย์เท่านั้นเอง แต่ไม่มีปัญญาแล้วเห็นไหม แล้ววิบากกรรมชีวิตภายหลังความตายเนี่ยอย่าง คนทำชั่วกับคนทำดีแล้วก็ดูในโลกนี้เนี่ย คนทำชั่วทำไมก็ต้อง ถูกจับไปขังคุก คุกมันมีขังคนดีหรือ คุกมันไม่ใช่ขังคนดีนี่คุกมันขังคนชั่วใช่ไหม นี่เห็นไหมนี่นี่กันนรกบนดินแล้วนะ ใครอยาก ใครอยากจะเข้าคุกมั่ง อ่ะ ไม่ง่ายเดี๋ยวโยมนั่งอยู่เนี่ย นั่งอยู่ข้างหลัง คนนั่งอยู่ข้างหน้าเอา กำปั้นไปต่อยทุบเขาคำทีเดียวติดคุกได้แน่นอนเลยเห็นไหม เขาไม่เราไม่ทำเนี่ยแต่เรามานั่งคิดว่าเออในทางตรงข้ามโรงเรียนเขามีวัด โรงโรงเรียนก็มีวัดก็มีสอนให้คนทำดีนี่ไงความประพฤติ เพราะนั้น ชีวิตที่เราได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาเนี่ยประเสริฐสุด ขอให้พวกเราทำจักสี่ประการนี้ให้มัน มัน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 สร้างมันทำเราดูในประเทศที่เจริญแล้ว ประเทศที่พัฒนาแล้วมีศาสนาแล้ว พัฒนาด้านจิตวิญญาณของเราได้แล้วประเทศอื่นนี้อิจฉาเราเลยแหละ เพราะว่าไม่ได้พัฒนาปฏิรูปทางจิตวิญญาณ ออกจากความโลภความโกรธความหลงอย่างอย่างสมมติอ่ะกามคุณกามราคะทำไมมันยังไปตกฝรั่งฝรั่งนี่โอ้โห มันสุดๆของมันนั่นแหละ มันบูชา เรื่องกามนี่เรื่องเรื่องเรื่องอันไอ้หูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ยสุดๆของมัน แต่พระพุทธศาสนาสอนให้ออกจากกาม ออกจากความโลภเนี่ยราคะออกโทสะออกโมหะออกนี่ไงตรงกันข้ามไงประเทศที่ พัฒนาคนแล้วให้ออกจากราคะโทสะโมหะนี่แหละคือประเทศที่มีปัญญา เห็นไหมไม่จมกับสิ่งที่มันแค่สังขารน่ะโยมมันไปจมอยู่กับแค่สังขารมีประโยชน์อะไร สู้เราสร้างจิตวิญญาณของเราเนี่ยไปสุคติดีกว่าเห็นไหม นี่เรามาทำบุญเรามาสร้างกุศล เรามาทำความดีเนี่ยโยมภูมิใจเถิดโยมไม่ตกนรกแน่นอน โยมไม่ตกนรกแน่นอน เพราะนั้นวันนี้ก็ขอให้ธรรมะแก่ญาติโยม ในเรื่องจักสีนี่แหละ หนึ่งอยู่ในประเทศอันสมควรปฏิรูปเทสะ สอง สัพพุริสังเสยะ หรือสัพพุริสังเสวะ คบหาสมาคมกับ ผู้เป็นสัตบุรุษทั้งหลาย สาม อัตตสัมมาปณิธิ จักรที่สี่ต้องควบควบคุมตนอยู่เสมอ ครองพูดครองธรรมครอง จิต กายวาจาใจนี่โดยธรรม มีสติควบคุมอยู่เป็นจักรอยู่เสมอ เรียกว่า อัตตสัมมาปณิธิ และข้อที่สี่ก็คือเรามีบุญแล้ว บุพเพจกตบุญญาตาได้สั่งสมบุญมาแล้วปุเรตชาติวางก่อน เราได้ทำมาดีแล้วชอบแล้วขอกุศลนี้ ที่ญาติโยมให้ทาน ให้ข้าวให้อาหาร ญาติโยมได้มาทำบุญถวาย ผ้าห่มพระธาตุญาติโยมได้มา ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ญาติโยมได้มาถวายผ้าไตรจีวร ญาติโยมได้มาถวายสังฆทานทั้งหลายทั้งปวงดอกไม้ธูปเทียน ชื่อว่าสร้างบุญดีแล้ว ขอกุศลผลบุญที่ญาติโยมได้กระทำบำเพ็ญมาดีชอบแล้ว จงเป็นตบะเบเดชะพลวะปัจจัยหนุนส่งให้ มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ในการทุกเมื่อทั้งปวง แม้นตั้งจิตปรารถนาแผ่บุญไปให้พ่อแม่ญาติพี่น้องบรรพชน เทพยดาอารักษ์ เจ้าบุญนายคุณเจ้ากรรมนายเวรผีเปรตอสุรกายสัมภเวสีทั้งหลาย จงได้รับส่วนบุญกุศลได้พิญโยสโมสร สุขขึ้นยิ่งกว่าเก่าดร้อยเท่าพันทวี แล้วแลขอกุศลทั้งหลายทั้งปวงนี้ กลับมาตอบสนองให้ญาติโยมทุกคน เจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ด้วยอายุ วรรณะสุขภละ อยู่เย็นเป็นสุขเจริญไปในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้นประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นเราก็ขอให้ได้เข้าใกล้ต่อมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาลอันใกล้นี้ทั่วถึงทุกคนทุกท่าน เทอญ
สาธุสาธุสาธุ
ยะถาวาริมหาปุราปริปุเรนติสาครัง
มหาปุราป ริปุเรนติสาครัง
ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด
น้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอ
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
วะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ทานที่ทานอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้
ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น
ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ ได้ฉันนั้น อิทิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจโต
อิทิตังปฏิตังตุมังขิปเมวะสมิจตุ ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วจงสำเร็จโดยพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยธาม
ณิโชติรโสยธา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัจจันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายจงอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิส
นิจัง
วุฒาปัจจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่
เป็นนิจ
อายุโทภระโท ทิโลวันนะโทปฏิภาณ
โท
สุขัสสตาตาเมธาวี
สุขังโส ติคา
ชติอายุงรัตวาพลังวันนังสุขันจะป
ฏิภาณโท
ทิคายุยัสวังโหติยาทยา
ตุ
ปปัจจติติภวตุสัพ
พมังคารัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพ
พพุทธา
นุภาเวนัสตาโสติภวัน
ตุเต
ภวตุสัพพมังคลังรักขัน
ตุสัพ
พเทวตาสัพพธัมมานุภา
เว สทาโส
ติภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คารังราคัน
ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสตาโสติ ภาวันตุเต อิตังตานากัมมังนิพพานาปัจจโยโหน
ตุโนนิจ
อิตังศีลกัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุโน
นิจ
อิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจโย
ตุโนนิจัง
ยังกินจิกุศลังกัมมังกัตตบังสัพเพหิ
กตัง
ปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุภุนโตเย
เทวา
อัสมิงฐาเนอธิค
ตาติคาโยกาสัทธา
โหนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหา
รันโตมาตาปิตาโร
สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยัก
อากาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายตากาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ
สัพเพ
ปิสาจาสัพเพยักขา
สัพเพเปตา
ตาจาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ
สัพ
เพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพ
อา
จาริโยปัจจยาสุขิตาโหนตุ
ทุกขา
ปมุญจันตุสัพพะสัมปติโยสมิจันตุโว
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวาก
ขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
สุป
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคพันเตสังโฆชานาตุขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงฟังคำของข้าพเจ้า บัดนี้ได้มีทายกทายิกาได้น้อมนำมาถวายซึ่งภัตตาหาร เพื่อถวายเป็นสังฆทานอันว่าสังฆทานนี้มีอานิสงส์มาก พระพุทธองค์จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตกล่าวไว้ว่าให้แจกกับบรรดาพระสงฆ์ที่มาถึงในสังฆมณฑลแห่งนี้ บัดนี้ข้าพเจ้าจักสมมุติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรก็ขอให้ทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงเป็นผู้นิ่งอยู่ บัดนี้ข้าพระเจ้าจักรู้ว่าพระสงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่จักได้แจกของสงฆ์ณกาลบัดนี้ต่อไป หายังปัทมภาโคมหาเถรัสสะปาปุนาติส่วนที่หนึ่งย่อมถึงพระมหาเถระผู้ใหญ่ผู้อยู่เหนือข้าพเจ้า อาวาเสสาภาคาอัมหากังปาปุนันโตภิกขุจาคหัตถานังยถาสุขังปริปุญชันตุ ส่วนที่เหลือย่อมถึงแก่ข้าพระเจ้าพร้อมด้วยพระพิพระเถรานุเถระ มัชฌิมนวกะทุกรูปทุกนามพร้อมด้วยทายกทายิกา อุปาสกอุปาสิกาคฤหัสถ์ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้บริโภคกันตามสบายเทิน
สาธุ
ในช่วงนี้คณะสงฆ์ก็จะได้ทำภัตกิจฉันภัตตาหารก็ศรัทธาญาติโยมเราก็ ร่วม